สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ตัง ว่าจะมา พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ เพิ่งจะไปทำรถมาค่ะทำรถเสร็จมาเมื่อกี้นี้ แอร์มันเสียวันนี้จ่ายค่าซ่อมแอร์ แล้วก็สายพานน่าจะเป็นสายพาน timing นะคะ หมดไปเท่าไหร่ 5,800 วันนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นสถานที่ทุ่งนา บ้านเฮา อากาศบ้านเฮาไปท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวบรรยากาศบ้านเฮาเนาะทำอะไรกันเนี่ย
อ้อมหัวครับอ้อมหัว
อ้อมหัวบ่
อ้อมน้ำครับ
โอ้อ้อมน้ำบักจัก
เบิ่มเบิ่ม
ค่ะ ขอไปหน่อยนะจ๊ะ
ครับผมพี่ไปครับ
พี่จะเดินไปชมบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ
โดนอันนี้ด้วย
ค่ะ ให้อย่างใหญ่ ต้อยบักขามเทศบ่ เอามากินแน่บักขาม ผ่านท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยเฮ้ย มีแต่ไปกับไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีเสียงกบเสียงเขียด ฮ้องโอ้ยอากาศคืองะคือดีแท้อากาศดีดีค่ะ ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วมันช่างสดชื่นจริงๆเนาะค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับใครเข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา วันนั้นก็พากันมาเดินเล่นเล่นกับปั๊บตรงนี้แหละตอนในช่วงปีใหม่เนาะ อากาศคือดีแท้ค่ะท่านผู้ชม นี่ไหม พามาถ่ายท้องทุ่งยามเย็นเนาะ ท้องทุ่งนายามเย็น โอ้เขาคืองามเถอะเฮ้ยทอง
ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
อันนี้ใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ปุ๋ยก็บ่งามเลยว่างาม
เอาบ่ เอาที่เขาใกล้คือเฮ็ดคักแถวะคือบูรณาการแท้ คือบูรณะแถวะ อันที่ใกล้โอกไหมคือบูรณะแท้
ก็บูรณะต้นของที่เขา
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม กระท่อมของยายนาคว่าจะไปถามยายนาคอยู่ว่าฝันหรือเปล่า
ฮะ
ฝันวะ
ฟันนะ
ฝันมีโชคลาภอยู่บ่ฝันดีอยู่บ่
โอ้ยฟันดีฮะล่ะ
นี่ฝันดี ไม่ต้องไปถามแล้วสนะ
ฟันได้เงินได้ทอง
ฝันดีบ่ยาย ฝันว่าแบบได้
ฟันดีอยู่ฝันว่าได้เงินเนี่ยละว่าหาตัวเลขก็บ่ได้ดอกว่าคือหามีอยู่ดอกว่าตัวมากกันแหละ
ว่าจังได ฝันว่าจังได
ฝัน ก็ฝันว่าอันนี้หยัง โอ้
ไม่
<laughs> สะโอนสะ
ห้อยเน็บไว้อยู่ไกลๆอยู่ไหนได้ยินเนาะ
บ่เออฝันอยู่หักบ่ได้ว่าตัวเลขหักตีเอาว่าฝันได้เงินได้ทองเนาะฝันว่าอั่น
นี่ยังคือฝันดีแต่ฝันได้เงินได้ทอง
เออมัน
ไม่ได้ตั้งใจมาหาหมู่เจ้าได้ข่อยว่าสิไปเอาเขาก็เลยขี่รถไก่มา
เอาเข้าไส
เอาเขาไปสี
อืมเข้าซีไส
ก็พูดแล้ววัดอู่ก็เลยว่า
อืม
ขี่รถลงมาหายายนาคมาเลยน้ำยายนาค ว่าสิมาถามว่าปับโทรมาอยู่บ่บอกเลขอยู่บ่นะ
ฝัน โอ้ก็บอกอยู่โอ้เพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นก็มักอยู่อั่น
ปับบ่
อืม เพิ่นมักว่า
ว่าสิมาถามความฝันกับเลขปับนี่ละ
อันโทรมาอยู่ดอกว่าเพิ่นก็ได้ตัวเลขอยู่แต่ว่าเพิ่นหั้นบ่ได้บอกเด้อต้องไปโทรถามเพิ่นโดยตรงแต่ว่าเลขเจ้าของก็มีอยู่มัก24กับ20งวดนี้เดะ
24กับ20เอามาแต่ใส่24
อืม
20
โอ๊ยมักอันฝันว่าได้ใส่สร้อยนี่แหล้วใส่สร้อยอันสร้อยคอเนาะ
ฝันว่าได้ใส่สร้อย
สองเส้นเนาะผู้หญิงก็ ตีใส่4เนาะสร้อยก็เป็น0เดะ40มันเขาเอาวางไว้แล้วคล้ายๆเลข0เนาะเอาวางลง ก็เลยว่ามัก24 20
2420
อืมเจ้าของมักแบบนั้น
อ๋อสร้อยนี่เป็น2
ตีใส่แบบนั้น เออมันสองเส้นนะเขาเจ้าเอามาให้เนาะเป็นว่า
อันผู้หญิงเหรอ
แม่หญิง
ผู้หญิงคือเฮาเนาะ
เออแม่หญิงคือเราเขาเจ้าว่าอั่น
ร้อยได้2420
อืมสองเส้นก็เลยตี24 20ตีแบบง่ายๆล่ะบ่คิดหลาย
อ๋อ 24กับ20นะคะท่านผู้ชมคุณยายนาคตีเป็นตัวเลข2420เนาะ
เจ้าของก็มักแบบนั้นนำก็เลยตีแบบง่ายๆเนาะ
อันนี้ฝันเมื่อใดวะ
ห้อยฝันได้มื้อวานซืนนี่ล่ะ แต่ว่าก็หือ
ปกติเจ้าเสี่ยงโชคลาภเจ้าเกี่ยวกับความฝันบอกฮะเอาตัวเลขมาแต่ใส่ส่วนมาก
ก็เสี่ยงกับความฝันเจ้าของเดะเอามาทางอื่นก็คือว่า บ่ค่อยถูกปานใดถ้าเจ้าของฝันกับฝันขี้ร้ายขี้หยังนำเราก็บ่เว้าดอกเนาะฝันขี้ร้ายขี้หยังก็เลยตีมัก24 20
นี่ฝันว่าเป็นจังโศกติ
อืม ก็คิดใส่ว่าเออเขาเจ้าเอาสร้อยมาให้เอ๊ะเจ้าของสิถูกเลขบ่ก็ไปฝันเห็นของอันมันอันบ่ค่อยอันนั้นนะเว้าไปก็อย่าเว้าเนาะเว้าคิดเอาเนาะ
ฝันว่าได้
จั่งซั้นล่ะฝันความขี้ร้ายเนาะเออของบ่ดีเห็นฝันขี้ร้ายแบบนี้หั้นอยากเข้าเดะ
ของบ่ดีบ่งามบ่ ความขี้ร้ายบ่ บ่เอาเจ้ากันฝันขี้ร้ายเลขเข้าบ่
อืม นั่นล่ะเลขเขาว่ะ ถ้าฝันแบบว่าได้ตัวเลขตัวหยังหั้นบ่เข้า
โอ้แสดงว่าเจ้าฝันขี้ร้าย
อืมฝันแบบขี้ร้ายก็เลยตีใส่แหน่แล้วเขาเอามาให้เบิ่งจั่งซี้นะ
แต่ถ้า อ๋อ
แม่หญิงจั่งซี้นะก็มาฝันเกี่ยวกับว่าเขาเจ้าเอาสร้อยมาให้จั่งซี้นะก็เลยตีใส่เป็น2420
เออ คำว่าขี้ร้ายภาษาไทยนี่แปลให้ท่านผู้ชมฟังก็คือแบบว่ามันไม่น่าจะเล่านะเนาะ
เออไม่น่าจะเล่าของผู้หญิงฝันเขาเอามาให้ดูอะตีเอาแค่นี้ล่ะ
เออของผู้หญิง ดูมันแบบพูดง่ายๆคือมันไม่เหมาะสม
อืมก็เลยบ่อยากพูด
คือไม่ต้องเล่า
อืม
แต่ว่าถ้าคุณยายฝันลักษณะนี้ตัวเลขจะเข้าใช่ไหมคะ
ก็เลย อืมก็ตีเอาเนาะของแม่หญิงเนาะอันเขาเจ้าเอาให้เบิ่งเลยเดะจ๊ะๆก็เลยว่าโอ้
แสดงว่าเพิ่นโซ่
เจ้าคือเอาให้เบิ่งแท้น้อบาดนี้เจ้าบ่อยากอายบ่วะคิดอยู่
ค่ะ แสดงว่าเพิ่นโซ่ของแม่นบ่นี่
เออ เออเพิ่นโชว์ของเนาะอ้าวก็เลยว่าอ้าวเจ้าบ่อยากอายบ่
ค่ะ
เอาไปได้แล้วบ่อยากเบิ่งซั้นก็เลยว่าซี้เนาะเขาก็เลยเอาอายหนีบาดทีนี้ <chuckles> เออก็เลยว่าฝันแบบนี้เคยฝันขี้ร้ายแบบนี้หั้นอยากเข้าเดะ
โอ้ ค่ะ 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 ค่ะ
อืม เข้าอืมฝันแต่บัดนี้ถ้าฝันเห็นตัวเลขตัวหยังก็เคยฝันได้อยู่แต่ว่าไปซื้อแล้วบ่เข้า
ค่ะ
ก็เลยมักแบบนี้เนาะบัดนี้ก็เลยพอฝันขี้ร้ายเสร็จต่อมาก็มาฝันว่ามีคนเอาทองมาให้นะ
อืม อืม
เอาทองมาให้สองเส้นก็เลยตี2420
อืม
กับอันฝันขี้ร้ายนั่นก็อยากตีใส่แค่ว่า
คันว่าเอามาให้สองนี่ตีสองเลยบ่ยาย
อืมก็ตีสองละ
ซอยนี่ก็เป็นสองเลยแม่นบ่
เออเป็นสองเส้นเนาะแล้วก็อันแม่หญิงเป็นสี่เนาะก็24อันความขี้ร้ายนั่นน่ะความคิดในเจ้าของที่เขาให้เบิ่งเนาะก็เป็น
เออ
5 54นี่ล่ะแม่หญิงเนาะ
อืม
อันนั้นก็ห้าเนาะ
อื
ของที่อันเราบ่อยากเว้าว่า
ม ค่ะ
ก็เนี่ยน่ะ54อันเราก็เลยตีใส่2420ให้ซื่อๆก็54นำล่ะ
อืม
54 55
สรุปแล้วเจ้าตัวเลขของเจ้างวดนี้
อันที่ตัวเองมักนั่น2420ที่อันฝันที่บ่อันน่าเล่านั่นก็คือ5 55กับ54
สรุปงวดนี้คือ สรุปงวดนี้เลยนะของเจ้าเนี่ยมึงที่เจ้าสิสรุปเลยว่าตัวเลข
ที่เอาตัวเองซื่อๆบ่
อืม สรุปนี่ล่ะ
มันก็เว้าได้สองอย่างนี่ได้ก็
ที่เจ้าสิซื้อนี่
2420แล้วก็55กับ45
โอ้2420 55กับ 45
อืม ที่เขาเอามาให้เบิ่งนี่
สี่หางอันนี้แมันบ่
เออๆ
อืม ยายคือ ยายอันหน้าเจ้าบ่ยายคืองามแท้วะ
โอ๊ยนาข้อยนั่นล่ะถึงจะว่าออกมาเบิ่งซุมื้อซุมื้อเนี่ยว่า
โอ้โหคือคักแต่บรรยากาศดีเนาะคุณยายเนาะ
อืมเออบรรยากาศดีเด้อค่ำๆมาน่ะบรรยากาศดี
บ้านไอ้ ทุ่งนานี่ก็คือนาของยายนาค่ะท่านผู้ชมมันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะของเจ้าเนาะ
อืม ใกล้บ้านย่างออกมาบ่พอ5นาทีก็ถึงแล้ว
เดินไม่ถึง5 นาทีค่ะท่านผู้ชมมองไปอีกฝั่งที่เจ๊ตังถ่ายให้ดูนี่ก็จะเป็นแบบถนนเนาะคุณยายเนาะ
อืม อืมถนนลาดยาง
จะเป็นถนนลาดยางนะคะ
อืม
อันมันนี่ก็มีโอกาสยางมาเล่นเจอยายนาคพอดีเลยมานั่งเล่นน้ำเพลินค่ะท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศ
เออออกมาชมไร่ชมนา
สบายสบายบ้านเฮาเนาะยายเนาะ
ยามว่างๆก็ออกมาอัน รับลมเย็นจักหน่อยแล้วก็เข้าไป
กินลมชมวิว
อืม
เวลาเครียดๆนี่เฮามานั่งเล่นอยู่นี่คือสิหายเครียดเนาะยาย
อืม
แม่นบ่จะว่า
หายเครียดหายเครียด
อาจจะคิดหยังออกเลยเนาะ
อา
เพราะว่ามันเงียบดีนะ
อืม
เสียงกบเสียงเขียดยังมีร้อง
น่ะเสียงกบเสียงเขียดยังมีเด้อนี่
โอ้
ยามปานว่าเดือน5เดือน6เลยนี่ฟังเสียง
มีนเอาเว้าซื่อๆซะเว้าผู้ไทยเด้อท่านผู้ชมวันนี้สมัยตะกี้ท่านผู้ชมเจ๊ตังกะ
อันนอนอยู่เฮือนนี่ก็ได้ยินได้แอบอับแอบอับแอบอับอยู่เขียนห้องเออ
ฮะ ฮะ แม่นบ่สิเจ้านอนอยู่นี่ได้ยินเสียงเหรอ
เอานอนได้ยินได้อยู่เฮือนกันในเสียงนี่
เอาเหรอ
เออ
ค่อยเราคือเห็นสมัยตะกี้เนาะ
อัน มันสิอันฮ้องแอบแอบอับอับเลยตอนแรกนะ
ค่ะ
ตอนยามกับยามมื้อเช้านี่
เอาอันของไก่โอกทำไมนาทำไมไม่สวยเท่าของยายนาค
เอาอันนั้นแล้วแต่ใครครัวใครครัวมันครัวเป็นก็เป็นครัวไม่เป็นก็คือไม่งามมันอยู่ที่
ทำไมของเขามันไม่เขียวล่ะ
ไม่เขียวเพราะว่าเขาทำให้มันขาดน้ำ
อ๋อแสดงว่าเขาน้ำไม่ถึงเหรอ
น้ำถึงแต่ว่าเขาไม่ดูดใส่มันก็แห้ง
เอาไฟไหม้หยังอันนั้นยาย
เอ้าแม่นไผจูด กันถามเนี่ย
ฮะ
แม่นไผจูด
จ้าเขียวมีคนอยู่บ่หัน ไฟไหม้หยังมีคนบ่
เอาพ่อบักตามเห็นอยู่บ่แม่นไผจูดเอามันไหม้อันกระท่อมเขาได้
เอา ไผ รถไผอันนั้นสัน
เอา
น่าอวยอยู่บ่ ฮะ
โอ้ โอ้อยู่กับย่าดอกพ่อบ่
ไม่ตกใจบดนึกว่าไฟไหม้อีหยัง
อืม
บ่เป็นหยังบ่
อืม
โอ้ ตกใจหมดค่ะ ท่านผู้ชมตกใจหมดเลยฮะ
นึกว่าอันลักไม้ลักหยังเนาะ นึกว่าไฟลักไม้แบบสิไม้กระท่อมเขามาโอกแบบว่าไว้บึ้มๆเขาแล้ว
เอ อ เนาะ โอ้มักบรรยากาศมองนี้เด้อท่านผู้ชมอันนี้ต้นมะขามหวานบ่ยาย
อืม ไว้จะเข้ามาคำหยังแล้วก็เรามาปลูก
บ่
อืม
บรรยากาศดีนะคะท่านผู้ชมเวลา
บรรยากาศดี
อันนี้ก็คือเป็นไอ้คุณยายก็ทำข้าวนาปังเนาะคุณยาย
อืม
เป็นเท่าไดปีนี้เศรษฐกิจเขาดีบ่
เศรษฐกิจบ่เข้าก็บ่ค่อยดีแล้วเขาราคาตก
เขาบ่ดีบ่
ตกแต่ปีอันเขาหน้าปีพุ่นล่ะปีนี้เขาหน้าปังจักสิ
เวลาน้ำมากมันขึ้นฮอดพี่บ่นี่
ดีบ่ดี เฮ้ยปีแล้วปีละ
ฮอดพี่บ่คันแท้เจ้านี่ฮอดบ่
อืม บ่ทันได้ฮอดนอกจากมันมากอีหลีจังสิขึ้นฮอดพี่ยังบ่ทันได้ขึ้นฮอดมันก็
อันเคยขึ้นฮอดบ่นี่
มันขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอด
อ๋อตีนกอไผ่นี่บ่
เออตีนกอไผ่นี่ล่ะ
เอาเจ้าคือดีแท้เจ้าเฮ็ดกอไผ่ไว้
น้อยลุงหนุ่มได้มาปลูกไว้
โอ้บ่
อืม
โอ้เจ้าก็มีกอไผ่กอหนึ่งติ
เออคนน่ะก่อหนึ่งก็สังไผ่นะ
โอ้อันนั้นอันก็แม่นบ่
เออนั่นก็แม่น
โอ้แสดงได้แหละ
เออถ้าปลูกเลี้ยงไว้ก็ดี
โอ้อันนี้มันเป็นปูนอยู่แล้วเนาะเวลาเขามาตึกกระดูกมันตึกบ่อยู่นี่
ไว้ก็ตึกอยู่นี่เลย
ฮะ
ตึกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ อันนี้เป็นนาปังไม่ใช่นาปีนะคะท่านผู้ชม
อืม
หน้าอุดมสมบูรณ์ในทางข้างนี่ ได้เฮ็ดทุกปีเนาะยาย
เออได้เฮ็ดซุปีอยู่ ถ้ามื้อถ้ายามใดน้ำเขื่อนหลายก็ได้เฮ็ดถ้าน้ำใดเขื่อนน้อยก็เขาก็เจ้าก็เว้นอยู่
เอามีอยู่บ่ปีบ่ได้เฮ็ด
ห้อยก็มีอยู่แหล้วถ้าน้ำน้อยก็ถ้าฝนบ่ดีน้ำเขาเจ้ากักขังน้ำไว้บ่หลายเขาก็บ่ให้เฮ็ดได้ปีก่อนเนาะเคยบ่ได้เฮ็ดอยู่
ฮะ ปีนี้ฝนดีบ่
ก็บ่ว่าดี
ก็ดีตัวนั้นจังได๋
เขาเว้นว่าเว้นเปลี่ยนเดี๋ยวเฮ็ดปีนี้ทางนี้ปีหน้าเขาอาจสิบ่ให้เฮ็ดปีฮื้ออาจสิพุ่น
อ๋อเหรอเป็นจังซั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม มันแล้วแต่น้ำเขื่อนน้อยหลาย
ค่ะท่านผู้ชม ก็ฝาก นี่ล่ะไม้คุณยาย
เอาไป
ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เมื่อกี้เดินมา <laughs> ไม่ได้ตั้งใจถามหรอกแต่ว่าถามคุณยายนาคเฉยๆว่ามีความฝันหรือเปล่าคุณยายนาคบังเอิญฝันนะคะก็เลยเล่าให้ฟังไม่รู้
ก็ฝันอยู่
ว่าปกตินี่ฝันดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
ก็บางครั้งก็ฝันดี
ฮะ
บางครั้งก็ฝันแบบว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี ดีอยู่แต่มันไม่ได้ตัวเลขเนาะ
ค่ะฝันดีอยู่แต่ไม่ได้ตัวเลข
ก็ฝันไปเที่ยวไปโน่นไปนี่บางทีก็ฝันได้ตัวเลขแบบว่าเอาเราตีใส่ตัวเลขเนาะแบบว่าฝันเห็นความแบบว่าไม่น่าดูอย่างงี้นะ
ค่ะ
ก็เราก็มาตีใส่เลข เพราะว่า
ฝันแบบไม่น่าจะเล่านะ
เออไม่น่าจะเล่าเออ
เป็นเรื่องแบบน่าอายเนาะ
มันฝันแบบนี้เนาะเราไปตีใส่เลขก็รู้สึกว่าเคยฝันแบบนี้มันจะเข้า
เป็นของผู้หญิงเป็นสิ่งน่าอายเป็นสิ่งที่เล่าไม่ได้ก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามปกติถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณยายบอกว่าตัวเลขมันจะเข้าเหรอ
อืม อืม เออเลย เข้าถ้าเราฝันแบบนี้ฝันเห็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอยู่ด้วยกันอย่างเข้า
อ๋อคุณ เอาบอก
เออก็ฝันแบบว่าให้เขาเอามาให้เราดูอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋
เราก็มาตีใส่เลขก็รู้สึกว่าถ้าตีถูกก็เข้านะ
อ นะคะคุณแสดงว่าคุณยายก็ชอบ
อืม
เสียงโชคลาภเหมือนกันได้นี่
ก็ซื้อ
แม่นบอก
อืม
ก็ชอบอยู่เนาะ
ชอบ
ก็สรุปตัวเลขคุณยายนาคนะคะอ่ะสรุปให้หน่อยอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย เมื่อกี้ว่าตัวไหนนะไม่ได้จดไหม
เลขที่ตัวเองชอบเนาะ
ไม่ได้จด
ที่ตั้งไว้เนาะ
ค่ะ
สี่สี่อะไรนะ40กับ2 24
4024แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวที่จะว่า
แล้วก็อันเลขที่ความฝันที่ไล่ที่เขาว่านะคะตีใส่อัน55กับ54
55 5 4 55 54
อืม อืมเขาให้ดูตัวนั้น
40 40กับ24บ่
เออ40กับ24เลขตัวเองชอบแต่ฝันความขี้ร้ายน่ะเนาะคือ
อ๋อ ค่ะ
55กับ 54ข้อของผู้หญิงเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะสำหรับตัวเลขโชคลาภก็เป็นตัวเลขของยายนาคเนาะเอามาแบ่งปันนะคะ
จ้ะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้ามันเข้าถ้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเนาะความฝันเนาะค่ะเนาะ
เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปตามต่อความฝันของน้องปั๊บ
ค่ะ ถ้างวด ค่ะ
ฝันหรือไม่ฝันไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปตามงวดที่แล้วปั๊บให้เขา79เด้
บ่
97 แมน้
โอ
ให้เข้าเขาบอกว่างั้น
ให้แม่นเนาะ อืม ไอ้ปั๊บน่ะมันส่วนมากจะได้ตัวแม่นๆเลยนะ
มันได้ตัวเลข
เขาได้เลขดีนะ
แมน
ได้เลขดี
เดี๋ยวสิตามไอ้ปั๊บให้เขาอยู่มื้อนี้ล่ะต้องมาผ่านมื้อนี้เดี๋ยวคงจะต่อจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะตามก่อนนะถ้าได้ตัวเลขก็จะลงให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ